ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครเปิดประวัตินัตตี้ยูทูบเบอร์ชื่อดังโกง สองพัน ล้าน จากกรณีที่มีผู้เสียหายหลายรายรวมตัวกันเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับยูทูบเบอร์ชื่อดังที่หลอกเซธหุ้นโดยมีมูลค่าความเสียหายกว่า สองพัน ล้านบาทจนกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ก่อนต่อมาทราบชื่อว่านัตตี้ณัฐมนคงจักรเป็นเจ้าของช่อง YouTube นาที เอส ไดอารีที่มีผู้ติดตาม แปดแสน กว่าคน สำหรับประวัติของสาวนัตตี้เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์สาขาสื่อสารการแสดงมหาวิทยาลัยรังสิต โดยแรกเริ่มเธอโด่งดังมาจากการเป็นเน็ตไอดอลบนแพลตฟอร์มโซเชียลแคมทั้งยังมีความสามารถด้านการเต้นและชื่นชอบเพลงเกาหลีจนได้เดบิวต์เป็นศิลปินที่เกาหลีก่อนจะก้าวมาเป็นโค้ชด้านการเงินการลงทุน เรียกได้ว่าชีวิตที่ผ่านมาของสาวนัตตี้นั้นยิ่งกว่าละครเพราะในช่วง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นัตตี้พร้อมคุณแม่เคยมาออกรายการแล้วได้เล่าเรื่องราวชีวิตในอดีต เพราะเธอเกิดมาจากครอบครัวที่รวยมากจนคิดว่าใช้เงินยังไงก็ไม่หมดโดยคุณแม่ทำกิจการร้านคาราโอเกะเป็นเจ้าแรกในจังหวัดเชียงใหม่มีรายได้ต่อคืน สามหมื่น ถึง สองแสน บาทตกเดือนละ สองล้านบาททุกเดือน เคยบ้านมีรถยนต์ สิบสี่ คันและตัวเธอเองมีพี่เลี้ยงถึง ยี่สิบสอง คนและเธอเคยคิดว่าอยู่เฉยๆไม่ต้องทำงานอะไรก็ยังได้ไปโรงเรียนก็มีพี่เลี้ยงคอยดูแลคอยใส่รองเท้าให้เรียกว่าชีวิตราวกับคุณหนูในละครเลยก็ว่าได้ ต่อมาเมื่อเธอเริ่มโตขึ้นเธอก็เริ่มงอแงไม่ให้คุณแม่ไปดูแลกิจการทำให้คุณแม่ต้องฝากพนักงานคอยดูร้านแทนจนร้านเจ๊งล้มละลายจากปกติที่มีรายได้ต่อคืนตกคืนละ สองแสน บาทก็พลิกผันทันทีมีเงินเหลือแค่เงินเก็บเท่านั้น ต่อมาแม่ก็กลับมารับเธอไปอยู่ด้วยไปช่วยกันถือตะกร้าเดินไปตามบ้านต่างๆเพื่อไปนวดเท้าเป็นระยะเวลากว่าหกเดือนใช้ชีวิตนอนตามบ้านลูกค้าที่ไปนวดเพราะไม่มีที่อยู่จนกระทั่งได้เจอกับลูกค้าชาวมาเลเซียใจดีให้ที่อยู่เพราะเขาสงสารและบริจาคจักรยานมาให้สองคันจากนั้นทำงานได้สักพักก็เก็บเงินซื้อรถจักรยานยนต์มือสองและรถยนต์มือ สอง จนเมื่อเธออายุ สิบสาม ปีก็มีมหาเศรษฐีอายุ สี่สิบแปด ปีมาขอเธอแต่งงานโดยเขาให้สัญญาว่าจะไม่แตะต้องตัวเธอเลยสุดท้ายเขาก็ไม่ทำตามสัญญาจนเธอต้องขอร้องอ้อนวอนกราบเท้าก็เลยรอดมาได้ จากนั้นเธอกับแม่ก็ย้ายกลับมาตั้งหลักอยู่ที่พัทยากลับมาเริ่มจากศูนย์เป็นเด็กเสิร์ฟเด็กเข็นของซึ่งตอนนั้นเองเธอก็ได้รู้จักกับโซเชียลแคมเป็นครั้งแรกเพราะเห็นคนเขาเล่นกันสนุกจึงลองเล่นดูบ้างก็เลยร้องเพลงจนมีคนเริ่มเข้ามาดูและมีชื่อเสียงในเวลาต่อมา และด้วยความที่เธอชื่นชอบเพลงเกาหลีเป็นพิเศษ จึงมีโอกาสไปออดิชั่นและผ่านเข้ารอบจนได้เดบิวต์เป็นศิลปินที่เกาหลีภายใต้สังกัด Dream Cinema ออกมินิอัลบั้มแรกในชีวิต Power of Nut โดยมีซิงเกิลคือ So What และ I Am Gonna Catch Ya ตามมาด้วยเพลงภาษามาเลยอย่าง Take You Home เลยชื่อเสียงของนัตตี้เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ และทำให้เธอก้าวเข้าสู่การเป็นยูทูบเบอร์และสามารถสร้างผู้ติดตามได้ถึง แปดแสน คน ก่อนจะก้าวมาเป็นโค้ชด้านการเงินการลงทุนเรียกได้ว่าชีวิตด้านการลงทุนของเธอมักจะโชว์รายรับจากการลงทุนที่ดูอู้ฟู่ถึงขนาดทำเงินได้ สามแสน บาทภายใน สิบ นาที ทำเอาผู้ติดตามตาลุกวาวและอยากมีรายได้แบบเธอบ้าง เธอจึงชวนคนให้นำเงินมาฝากเทรดหุ้นโดยการันตีทุนไม่หายได้กำไรแน่นอนเปิดรับขั้นต่ำที่ ห้าพัน บาทสูงสุดที่ ห้า ล้านบาทต่อหนึ่งบิลเมื่อเทรดหุ้นแล้วจะคืนกำไรทุก สามสิบ วันโดยเรทกำไรขึ้นอยู่กับการทำสัญญา จากยูทูบเบอร์สู่นัตตี้โกงเทรดพันล้านเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาโดยเพจได้โพสต์ข้อความเตือนภัยสรุปได้ว่าเตือนสาวโกงพันล้านหลอกเอาเงินคนฝากเทรดหุ้นนับพันล้านเอาเงินไปเปย์ในแอปไลน์ดังกว่า ยี่สิบ ล้านบาทผู้เสียหายหลายรายมูลค่ารวมถึง หนึ่งพัน ล้านจากการโกงเงินรับฝากเทรดอย่างไรก็ตามเรื่องดังกล่าวก็ได้เงียบหายไป จากนั้นเรื่องก็มาโป๊แตกประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเริ่มมีเหยื่อหลายรายออกมาแฉทางโซเชียลว่าโดนนัตตี้โกงเงินเธอก็ได้เปิดเผยถึงประเด็นดราม่าโกงเงินลงในไอจีส่วนตัวโดยบอกว่าไม่ได้หนีไปไหนและจะติดต่อแบบตัวต่อตัวพร้อมยืนยันจะจ่ายเงินคืนทุนตามเดิม จนกระทั่งล่าสุดเดือนพฤษภาคมเมื่อนายไพศาลได้พาผู้เสียหายนับสิบเข้าแจ้งความและไม่สามารถติดต่อนัตตี้ได้แล้ว จึงได้รวมตัวกันตามจับกุมและมีผู้เสียหายคนหนึ่งตั้งรางวัลนำจับสูงถึงหนึ่งล้านบาท